งานแสดงสินค้าเพื่อธุรกิจความงามระดับโลกอย่าง คอสโมพรอฟ ซีบีอี อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ โดยจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ด้วยการร่วมมือกันของกลุ่มโบโลญญาฟิเอเร่ บริษัท อินฟอร์มามาร์เก็ต และผู้จัดงาน China Beauty Expo ซึ่งมหกรรมสินค้าเพื่อธุรกิจความงามจะมีผู้ร่วมงานจากทั่วทุกมุมโลก ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีครับ
คือจริงๆแล้วนะคะงาน คอสโมพรอฟ ซีบีอี อาเซียน นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย plan จะจัดมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากสภาวะโควิด ก็เลยทำให้เราจะต้องเลื่อนการมาเป็นการจัดงานในในครั้งนี้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยพอจะจัดงานจริงๆเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากทางผู้ผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นทางไทยหรือว่าต่างประเทศค่ะ คือตอนนี้เนี่ยงานของเราเนี่ยมีมีผู้ออกบูธเนี่ยถึงประมาณ ห้าร้อย บูธนะคะ จาก สิบห้า ประเทศค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเรายังคาดหวังว่าเมื่อการงานนี้เนี่ยเป็นงาน beauty ในงานแรกของของบ้านเรานะคะ ก็หวังว่าผู้เข้าชมงานเนี่ยก็คงจะมีความยินดีในการที่จะเข้าร่วมชมงานค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของไทยเอง ซึ่งของไทยเองเนี่ยมีทั้งเรื่องของเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นสำเร็จรูป แล้วก็จะมีเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ แล้วก็เป็นพวกของแพคเกจจิ้งค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีของต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของทางเกาหลี ของทางไต้หวัน ของทางฝรั่งเศส ของทางอิตาลีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ให้ทุกคนมาร่วมชมงาน คอสโมพรอฟ อาเซียน ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กิจกรรมในแต่ละวันจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ค่ะคือนอกจากการที่เราจะมีบูธนะคะ ในการที่แสดงสินค้าแล้วเนี่ย ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cosmo Talk นะคะ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องของเทรนด์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็การให้การศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดออนไลน์ หรือว่าการทำธุรกิจของทาง เอส เอ็ม อี ของของของในกลุ่มของเครื่องสำอางค่ะค่ะ
คือก่อนอื่นต้องบอกว่างานนี้เนี่ยจริงๆมันมี <coughs> มันมีเป็นเป็นงานของเอ่อสุขภาพและความงามนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสมุนไพรมีพวกเครื่องมือแพทย์จะเห็นในงานเนี่ยนะคะมีทั้งเครื่องมือแพทย์แล้วก็มีเสริมอาหารนะคะแล้วก็มีมีกลุ่มยาแล้วก็มีพวกไบโอนะคะทีนี้การเปิดประเทศเนี่ยเปิดประเทศด้วยงานระดับโลกเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่มากทีนี้งาน คอสโมพรอฟ อันนี้เนี่ยสังเกตดูจะต่างจาก คอสโมพรอฟ อื่นๆนะคะตรงที่ คอสโมพรอฟ ตรงนี้เนี่ยเรา attach ซี บี อี ซึ่งเป็น China Beauty Expo ซึ่งปกติ China Beauty Expo เนี่ยต้องถือว่าเป็นงานที่ใช้พื้นที่มากที่สุดในโลกนะคะเพราะนั้นเนี่ยการที่เอ่อเปิดตลาดมันเป็นโอกาสนะคะเพราะว่าเอ่อถ้าหากงานลักษณะนี้เป็นงานระดับโลกงานอินเตอร์นะคะ buyer เองเนี่ยเขาก็จะเดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ประเทศไทยเนี่ยจะสร้างผู้ส่งออกรายใหม่นะคะแล้วก็มันเป็นการที่ประเทศไทยคนไทยได้เห็นนวัตกรรมแล้วก็เรื่องของ เอ่อเทคโนโลยีสิ่งใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยเหมือนกับว่าเราเอาโลกมาตั้งไว้ในประเทศไทยนะคะค่ะ
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะกับการจัดงานเพราะอ้อจริงๆมันก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เรียนน่ะค่ะ เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยเอ่อขาดการจัดงานแสดงสินค้ามานานแล้วนะคะ สาม ปีแล้วนะคะ แล้วงานนี้เนี่ยเป็นงานแรกที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เราเราคาดหวังการ turnover ภายในงานนี้ประมาณ หกร้อย ล้านบาทค่ะ
อืมในส่วนของมาตรการของผู้เข้าชมล่ะคะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทางทาง Informa Markets นะคะ เป็นผู้จัดงานที่เป็นระดับมืออาชีพนะคะ นอกจากงานนี้เนี่ยเรามีการจัดงานมาแล้วเอ่อ สี่ห้า งานในในปีนี้ค่ะ เราจะมีการจัดภายใต้ เอส โอ พี ก็คือเรื่องของ Standard of เอ่อ Operation Procedure ค่ะ คือมีมีความปลอดเอ่อมีความปลอดภัยสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการที่จะเราจะมีการเอ่อเตือนนะคะในการที่ผู้เข้าร่วมชมงานเนี้ยจะต้องสวมใส่หน้ากาก แล้วก็จะมี hand gel ที่จะให้ใช้บริการได้ทั่วงานค่ะค่ะ พร้อมกับบางท่านเนี่ยถ้าเกิดต้องการหน้ากากเนี่ยเราเองก็มีให้ค่ะค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะงานมีเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ งานนี้นะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ยังเหลืออีก สอง วันนะคะ ก็จะจบวันวันศุกร์ค่ะค่ะ ก็ยังไงขอให้ทุกท่านเนี่ยร่วมมาชมงานนะคะ งานเอ่อเป็นระดับโลกที่จัดในเมืองไทยเป็นครั้งแรกค่ะค่ะขอบคุณค่ะ